เหยื่อตกปลาสูตรกุ้งนะครับของนายเอก เอ บี Fishing นะครับแล้วก็เหยื่อหมักอ่าเหยื่อหมักของนายเอก เอ บี Fishing นะเดี๋ยวเราจะกึ่งยิงกึ่งผ่านไปเลยนะ โดนครับ โดน โดนใช้โลนะครับตัวนี้นะ สวยๆเลยนะ นี่นะครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ปีศาจจะมาตกสปิ๋วเปอะนะครับที่บ่อ บ่ออะไรนะ บ้าน บางกะดีเหรอ สักอย่างนะครับ เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ ที่พักโฮมสเตย์ด้วยครับฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ มาท่านไหนสนใจก็มาได้นะครับมีบ่อตกปลาด้วยตกทั้งคืนได้เลยนะครับ ส่วนนาริวก็ หาตกปลาเล่นฮะ มาแล้วครับเช่นเคยวันนี้ เหยื่อที่ใช้นะฮะเหยื่อที่ใช้วันนี้ใช้เช่นเดิมฮะโปเต้ฮะเหยื่อตกปลาสูตรกุ้งนะครับของนายเอก เอ บี Fishing นะครับแล้วก็เหยื่อหมักอ่าเหยื่อหมักของนายเอก เอ บี Fishing นะ เราเอาสองอันนี้ผสมกันนะตกปลาธรรมชาติปลาเก็ดปลาหนังได้หมดนะยี่สกนิลนวลจันทร์สวายเสวยกินหมด ฉีกตรงนี้เลย ป้างมา ใส่ไปโปเต้ใส่ไปหมดเลย หมดเลย เหยื่อหมัก เอ บี ฉีกไงวะอ้าวอ้าวขาดทางไหนเนี่ย แหม โอเค ได้ละ เทลงไป ไปครึ่งหนึ่งวะ ครึ่งหนึ่งไปเลย นะ โอเค โอเค น่าจะใช้ได้แล้วครับ นี่นะ เหนียว หอม หอมครับหอม ปลาเข้ากินเหยื่อนะครับ ขยมเหยื่อนะครับ โอ้ยปลาอะไร ปลานิล ปลานิลกึ่งยิงกึ่งผ่านของเรานะ อ้าวหลุดครับ มา โดนครับ ไหลจมสวยๆนะ ปลานิลฮะ สลับขึ้นมาเลย อ่าหลุดพอดีครับ อ่า เป็นปลานิลไซส์ฝ่ามือนะ นี่นะครับไซส์ฝ่ามือนะ โดน ไหลสวยๆฮะดอกนี้ โอ้ยออกซ้ายนะ อืมระแวงมากพี่ ระแวงก็ ใส่มันเลย โทษทีครับ เบาจัดอะ มันเอาตัวมาบีบี้เหยื่อเรา โอเค ใส่ประมาณ ห้าหก เจ็ดหกเจ็ดขีดได้ครับตัวนี้ เกี่ยวหลังมาเลยนะครับ บี้เหยื่อดีนัก นี่นะ ใช้ปลานะครับสวยๆนะ อือหือ โดนเลยครับแบบนี้ โอ้ยไหลสวยๆ โอ้ยเกี่ยวหางมา โดนครับ โอ้ยแน่นจังเลย ออกซ้ายนะ โอ้ยกิ่งไม้ โอ้โหไปขวาละ อ๋อชนชนชน
เอ๋อะไรเขียน
อะไรพี่ ขอบคุณครับ
โอ้ตีดังเลย ตีเนี่ยตีเนี่ย
โอ้เกี่ยวไม่เยอะด้วยนะครับ มาเร็วมาเร็วลูกมา เออ โอ้ย โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ติดคลิปหนังมานะ ปลาไซส์ไซส์โลนะครับตัวนี้นะ สวยๆเลยนะ นี่นะครับ ว้าว ก็สนุกมากนะวันนี้ ก็ จะขอลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นหลิวปีศาจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปปาร์ตี้สงกรานต์ก่อนนะครับผม มีความสุขวันปีใหม่ไทยนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ ฮ่า